สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาอีกแล้วครับวันนี้ Shopee มาอีกแล้ว แต่วันนี้ครับ Shopee ส่งขนมมาให้ครับเขาบอกว่า ไปเช็คหน้าโปรที่แอป Shopee มานะครับ บอกว่าได้สิทธิ์ขนมเปี๊ยะ กล่องใหญ่หนึ่งกล่องฟรีครับจาก Shopee นะครับเขาส่งมาให้ผมโคตรดีใจเลยวันนี้พอดี ได้ขนมเปี๊ยะกินบ้างครับ ได้จากเครื่องบินนะครับ วันนี้นี่ครับมาแล้ว ขนมเปี๊ยะจาก นครปฐมนะครับผม นี่ Shopee ใจดีครับส่งมาให้นะครับเดี๋ยวมาแกะดูกัน เออให้ขนมดีครับผมจะเอากินขนมเปี๊ยะนะ มาลุ้นกันครับผม ไหนเรามาดูกันขนมเปี๊ยะหน้าอะไร เฮ้ย นี่มันกล่องไม่ใช่ขนมเปี๊ยะนี่ Shopee มาอีกแล้ว ลุ้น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  มันคืออะไรครับเพื่อนๆโอ้ เฮ้ย เจ็ดเค ไหนแล้วบอกขนมเปี๊ยะกล่องขนมเปี๊ยะ โอ้ นี่ไม่ใช่ขนมเปี๊ยะครับเพื่อนๆครับ <laughs> นี่มันคือ เอฟ อาร์ Sky ครับตัวล่าสุดนะครับโอ้ Shopee ส่งมาอีกแล้ว มันลุ้นมันลุ้นดูดิ ตัวโปรครับตัวนี้ โอ้โห นี่ครับมาเลยครับ โอ้โห ไอเราก็นึกว่าขนมเปี๊ยะซองนึกมาเป็นขนมเปี๊ยะเลย ที่ไหนได้เป็นรีโมทครับ เอฟ อาร์ Sky นะครับ โอ้ สีเขียว ไทเทเนียมครับ เพื่อนๆ
Welcome to Ethos. Throttle not idle.
อะไรครับเนี่ย Shopee นี่ มันมาอีกแล้ว เราก็นึกว่าขนม โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณ Shopee ด้วยนะครับที่ส่งมาให้ แล้วก็ โอ้โห ระบบจะเป็นไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับขอบคุณ ร้านทวินโปรด้วยนะครับนครปฐมนะครับสปอนเซอร์หลักที่ส่งมาให้นะครับขอบคุณ พิสิทธิ์ด้วยครับแล้วก็เจ๊จุ่มนะครับนี่เลย สนับสนุนเครื่องนี้มา ให้รีวิวเลยครับ โอเค เดี๋ยวไปชมกัน โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมกันพร้อมๆกันนะครับ Fr Sky นะครับผม เป็นตัวนี้เป็นตัว X ยี่สิบ RS นะครับ เดี๋ยวไปเปิดดูกัน X ยี่สิบ RS นะครับ ไปดูชมหน้าพร้อมกันครับเพื่อนครับ นี่ สีเขียวไทเทเนียม เขียวฟ้านะ โอ้โหมันสวยจริงๆ ขอบคุณมากครับที่ส่งมาให้
Welcome to Ethos. Throttle not idle. Switch warning.
อันนี้ก็คือตัวล็อกตัวล็อกนะ มีอะไรให้บ้างมีตัวล็อก สาย นี่ครับมีสายสะพายให้ด้วยนะครับ สายแท้นะครับ Fr Sky นะครับ X ยี่สิบ RS นะครับ แล้วก็จะมีของแถมก็คือ นี่เลย สาย ยู เอส บี ไว้ชาร์จหน้ารถหรือว่าชาร์จที่บ้านนะครับ แล้วก็ ตัวแถมก็คือยางตัว stick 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 มาดูกันสิ นี่นี่นี่เป็นสีเขียวสีสี มันเป็นสองสีครับเพื่อนๆตัวนี้ เมนู นั่นแน่ เป็นระบบสัมผัสนะครับ สัมผัสได้ เพราะว่าทุกคนก็ใช้กันอยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้ตัวอาจจะเป็นตัวใหม่แล้วก็สีใหม่ ตัวล่าสุด นะครับ อืม สวยงามมากครับ เออนึกยังไงส่งมาให้ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณด้วยนะครับที่ส่งมาให้อีกแล้วนะครับ ขอบคุณ Shopee ด้วยครับ อ่ารอบนี้เป็นรีโมทนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณร้านทวินโปรด้วยครับ ขอบคุณมากครับ